สวัสดีครับ ผมกรณ์ TM Smart ครับ
สวัสดีครับผมโปรบุญ TM Smart ครับ
TM Smart Review ครับ วันนี้ขอนำเสนอแว่นตาป้องกันแสงเลเซอร์นะครับ
ครับผม
ตัวแว่นตาป้องกันแสงเลเซอร์ที่เราจะมานำเสนอวันนี้นะครับ สามารถป้องกันแสงเลเซอร์ได้ทั้ง laser cutting laser welding แล้วก็ laser marking นะครับ ซึ่งการทำงานประเภทนี้ต้องใช้แว่นตานี้เลยครับ
อ้าวแล้วทำไม แว่นตาดำที่เขาโฆษณาตามท้องตลาดทั่วไป
ครับ
ติดป้ายโฆษณาว่าป้องกันแสง UV อะไรประมาณนี้
คือ แว่นพวกนั้นนะครับอาจจะสามารถป้องกันแสง UV ได้ แต่ทีนี้เราก็ต้องเช็คเรื่องของความน่าเชื่อถือ
อือฮึ
แล้วก็เรื่องของว่าสามารถใช้ป้องกันได้จริงหรือเปล่า
ครับ
แต่แว่นตาป้องกันแสงเลเซอร์ตัวนี้ครับของแบรนด์ Orisk สามารถป้องกันแสงเอ็กซเรย์ UV แล้วก็อินฟราเรดได้ ซึ่งแสงพวกนี้คือแสงที่ทำลายเนื้อเยื่อของตา
ครับ
แล้วก็ ทำให้ตาของเราเนี่ยเป็นต้อต่างๆได้ครับผมตัวนี้จะป้องกันได้ทั้งหมดเลยครับ
โอ้ เข้าใจละ เดี๋ยวผมลองเอามาใส่ดูนะ
โอ้ใส่แล้ว
เป็นไง
หล่อมาก หล่อมากครับ
อย่างนี้เราก็ไป ทดลองใช้งานจริงกันเลยดีกว่า
ใช่ครับไปกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับบูลหลังจากที่ได้ใส่ไปใช้งานจริงแล้ว
เยี่ยมเลยครับแว่นอันนี้ช่างเชื่อมช่างตัดช่างมาร์กเลเซอร์ต้องมีไว้ใช้งานถนอมสายตาตัวเองมากเพราะว่าดวงตาของคุณครับเปลี่ยนไม่ได้อีกแล้วบอดก็คือบอดเลย EP นี้ให้ทุกคนช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook เว็บไซต์ Line นะครับ
ครับ
TikTok ด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ